สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรในช่วง ใกล้เที่ยงวันนี้นะครับ สำหรับช่วงนี้ เริ่มที่จะ เปลี่ยนฤดูกาลนะครับจากฝนเป็นหนาวนะครับแต่ว่าในระยะแรกนะครับยังคงมีความแปรปรวนของอากาศนะครับซึ่งล่าสุดวันนี้กรมอุตุนิยมวิทยาก็ประกาศแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักโดยเฉพาะโซนทางด้านภาคใต้นะครับ แล้วก็ นับถอยหลังนะครับ พรุ่งนี้เป็นต้นไปจะเริ่มมีฝนมากขึ้นนะครับ ก็ถ้าดูในส่วนของโมเดลฝนจะเริ่มกลับมาเยอะขึ้นตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับก็คือวันที่5พฤศจิกายนนะครับ ต่อไปเรื่อยๆ5 6 7นะครับเดี๋ยวเรามาเช็คข้อมูลกันนับถอยหลัง เตรียมรับมือฝนชุดใหญ่อีกรอบหนึ่งนะครับ ซึ่งถ้าดูในส่วนของโมเดลจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ก็โดยใช้ข้อมูลจาก ECMWF นะครับศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปนี่นะครับ ดูในส่วนของโมเดลฝนถ้าดูจากตรงนี้จะเห็นว่าลมที่พัดเข้ามาปกคลุมจะเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ก็คือเป็นลมที่เริ่มที่จะมีอากาศเย็นแผ่ลงมานะครับ ก็ระยะแรกก็จะมีความแปรปรวนของอากาศถ้าดูจากโมเดลตรงนี้นะครับในช่วงวันที่5พฤศจิกายน ภาคกลางนะครับกรุงเทพมหานครนนทบุรีปทุมธานีสมุทรสงครามสมุทรสาครนะครับ พระนครศรีอยุธยาสระบุรีนะครับ แล้วก็นครปฐมราชบุรีมีโอกาสที่จะเจอฝนตกหนักนะครับวันที่5ทางด้านภาคตะวันออกเป็น นครนายกนะครับชลบุรีระยองจันทบุรีตราดนะครับรวมทั้งฉะเชิงเทราแล้วก็ ปราจีนบุรีนะครับสระแก้วด้วยนะครับ ส่วนภาคเหนือเริ่มมีฝนกลับมานะครับโดยเฉพาะส่วนทางด้านภาคเหนือตอนบนนะครับจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ จังหวัดเชียงรายจังหวัดพะเยาน่านและก็แพร่บางส่วนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญในโซนจังหวัดภาคใต้มีโอกาสที่จะเจอฝนหนัก ยาวเลยนะครับเนื่องจากช่วงนี้ก็เริ่มที่จะเข้าสู่หน้ามรสุมของโซนทางด้านจังหวัดภาคใต้นะครับ ไล่มาตั้งแต่ภาคใต้ด้านบนเลยนะครับเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ ชุมพรระนองนะครับพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังสตูล สงขลายะลานราธิวาสปัตตานีนะครับ แล้วก็ ครอบคลุมทั้งหมดนะครับ ในส่วนของภาคใต้นะครับ ซึ่งถ้าดูโมเดลก็จะเห็นโดยเฉพาะในช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับการกระจายตัวของฝนก็จะเยอะขึ้นนะครับตรงนี้โมเดลวันอังคารนะครับวันที่5นี้นะครับจะเห็นกลุ่มฝนเริ่มกลับมานะครับทางด้านอีสานเริ่มที่จะมีกลุ่มฝนนะครับในวันที่5นะครับ น่าจะเป็นฝนชุดใหญ่ส่งท้ายในส่วนของฤดูกาลนะครับก่อนที่จะเข้าสู่หน้าหนาวนะครับ ดูจากโมเดลตรงนี้นะครับอุบลราชธานีอำนาจเจริญยโสธรร้อยเอ็ดนะครับ มหาสารคามขอนแก่นกาฬสินธุ์นะครับมีโอกาสที่จะเจอฝนหนองบัวลำพูอุดรธานีบางส่วนจังหวัดเลยนะครับ แล้วก็ทางด้านภาคเหนือจะเป็นจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางนะครับ อุตรดิตถ์พิษณุโลกพิจิตร อุทัยธานีนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นทางด้านราชบุรีนะครับภาคกลาง ฝนเยอะนะครับราชบุรีนครปฐม กาญจนบุรีนะครับ สุพรรณบุรี กรุงเทพสมุทรสงครามสมุทรสาครนนทบุรีปากเกร็ดปทุมธานีนะครับ ทางด้านตะวันออกสัตหีบระยองแหลมฉบังพัทยาปลวกแดงหนองใหญ่นะครับแกลงจันทบุรีตราดนะครับ มีโอกาสเจอฝนหมดแล้วก็ที่สำคัญภาคใต้ทั้งหมดนะครับไล่มาตั้งแต่เพชรบุรีชะอำหัวหินปราณบุรีกุยบุรีประจวบคีรีขันธ์ทับสแก บางสะพานท่าแซะนะครับชุมพรสวี หลังสวนนะครับท่าชนะคุระบุรีสุราษฎร์ธานี ตะกั่วป่ากระโปงพนมพระแสงนะครับเขาพนมฉวางนะครับนครศรีธรรมราชสิเกาตรัง แล้วก็สงขลายะลานราธิวาสปัตตานีนะครับครอบคลุมทั้งหมดในส่วนของโซนทางด้าน ภาคใต้นะครับ ซึ่งถ้าดูจากโมเดลตรงนี้ก็ครอบคลุมหมดนะครับในโซนทางด้านภาคใต้ นี่คือวันที่5นะพอวันที่6นะครับ วันที่6ภาคเหนือนะครับฝนจะเริ่มกลับมานะครับเนื่องจากมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกตีเข้ามานะครับ นอกจากมีลมตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งเป็นลมเย็นลมหนาวลงมาแล้วเนี่ยภาคเหนือต้องเฝ้าระวังฝนตกหนักนะครับโดยเฉพาะภาคเหนือตอนบนมีคลื่นกระแสลมฝั่งตะวันตกตีเข้ามาในช่วงวันที่6เป็นต้นไปนะครับ จังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่นะครับเชียงราย ลำพูนลำปางนะครับพะเยาน่านบางส่วนนะครับแล้วก็ทางด้านภาคกลางยังคงมีฝนต่อเนื่องกรุงเทพนครปฐมราชบุรีนะครับส่วนภาคใต้ฝนยังเยอะเหมือนเดิมนะเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรจนถึง ยะลาและก็นราธิวาสนะครับนี่คือมาดูโมเดลวันที่6นะครับ วันอังคาร วันพุธที่6นะครับ โดยเฉพาะในช่วงประมาณ ช่วงเช้าๆนะครับของวันพุธที่6เนี่ยจะมีคลื่นกระแสลมฝั่งตะวันตกตีเข้ามา ทำให้ภาคเหนือฝั่งนี้นะครับจังหวัดแม่ฮ่องสอนจังหวัดเชียงใหม่ลำพูนลำปางมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกได้นะครับ แล้วก็ทางด้าน อุตรดิตถ์จังหวัดเลยนะครับกำแพงเพชรนครสวรรค์อุทัยธานี นี่คือเช้าวันพุธต่อเนื่องนะครับเช้าวันคืนวันพุธต่อเนื่องเช้า คืนวันอังคารต่อเนื่องเช้าวันพุธนะครับ แล้วก็กรุงเทพกาญจนบุรีราชบุรีเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ พระนครศรีอยุธยาชัยนาทอุทัยธานีนครสวรรค์นะครับ เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับมีโอกาสที่จะเจอฝนตกหนักนะครับถ้าดูในส่วนของโมเดลตรงนี้ ในช่วงเช้า วัน เช้าตรู่นะครับคืนวันอังคารต่อเนื่องเช้าวันพุธนะครับ นี่คือในช่วงเช้าแล้วก็พอไปดูช่วงบ่ายของวันพุธนะครับ นี่นะครับมีคลื่นกระแสลมฝั่งตะวันตกตีเข้ามาฝั่งนี้นะครับจังหวัดแม่ฮ่องสอนจังหวัดเชียงใหม่นะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักได้แล้วก็เชียงรายนะครับเชียงรายพะเยาน่านบางส่วน แล้วก็ทางด้านภาคกลางฝนยังเยอะนะครับกรุงเทพนนทบุรีปทุมธานี ราชบุรีนะครับพระนครศรีอยุธยาส่วนตะวันออกก็ชลบุรีระยองจันทบุรีตราดนะครับ ภาคใต้เป็นเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์สุราษฎร์ธานี ระนองนะครับพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังนะครับสตูล นครศรีธรรมราช พัทลุงนะครับสงขลา ยะลานราธิวาสปัตตานีนะครับมีโอกาสที่จะ เกิดฝนต่อเนื่องนะครับถ้าดูในส่วนของโมเดลตรงนี้ในช่วง วัน พุธนะครับวันพุธที่6นะครับ ถ้าดูโมเดลวันพุธที่6โดยเฉพาะโซนทางด้านตอนบนนี้ มีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกตีเข้ามานะครับมาเกิดแนวปะทะ กับลมตะวันออกทำให้เกิดในส่วนของฝนตกหนักนะครับอากาศแปรปรวนลมกระโชกแรงนะครับเฝ้าระวังในส่วนของทางด้านโซน ภาคเหนือนะครับ แล้วก็พอไปดูวัน ที่7นะครับเช่นเดียวกันวันที่7ยังคงมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกที่ตีเข้ามานะครับ ทำให้ภาคเหนือยังคงต้องเฝ้าระวังฝนตกหนักนะครับจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายนะครับหลักๆนะครับ แล้วก็ อีสานตอนใต้ก็จะยังเริ่มมีฝนนะครับนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นเส้น ที่มีฝนนะครับภาคเหนือต่อเนื่องมายังภาคกลางนะครับกรุงเทพมหานครแล้วก็ทางด้านฝั่งตะวันตกกาญจนบุรีนครปฐมราชบุรีนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับตรงนี้โมเดลวันที่7ซึ่งถ้ามาดูตรงนี้นะครับพอวันที่7นะครับ วันพฤหัสบดีที่7โดยเฉพาะฝั่งนี้นะครับจะเห็นนะครับมีกระแสคลื่นตะวันลมฝ่ายตะวันตกตีเข้ามาแม่ฮ่องสอนนะครับแม่ฮ่องสอน แม่เสรียงขุนยวมนะครับเชียงดาวชัยปราการแม่อายเชียงใหม่นะครับอมก๋อยลี้ลำพูน กำแพงเพชรนะครับอุทัยธานี กาญจนบุรีนะครับตีลงมา ทำให้เกิดฝนตกหนักในโซนทางด้านฝั่งภาคเหนือด้านตะวันตกนะครับนี่คือวันพฤหัส แล้วก็พอช่วงบ่ายถึงค่ำก็หนักขึ้นนะครับ เชียงใหม่เชียงรายแม่ฮ่องสอนนะครับ แล้วก็ทางด้านนี้เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์บางสะพานชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักได้ต่อเนื่อง นี่คือโมเดลวันที่ 7 นะครับ วันที่ 8 ก็ยังคงเป็นโซนทางด้านภาคเหนือ แล้วก็ภาคใต้ฝนก็เริ่มจะเยอะขึ้นนะครับในช่วงวันที่ 8 นะครับ แต่หนักๆก็คือที่ต้องเฝ้าระวังก็คือทางด้านโซนภาคเหนือตอนบนนะครับ ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักจังหวัดแม่ฮ่องสอนจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักได้ต่อเนื่องนะครับ เฝ้าระวัง ลมกระโชกแรงนะครับ เนื่องจากมีแนวปะทะนะครับ ระหว่าง ลมตะวันออกกับ ลมฝ่ายตะวันตกนะครับ ที่พัดสอดเข้ามาทำให้เกิดในส่วนของ ความแปรปรวนของอากาศอีกรอบหนึ่งครับ ภาคเหนือ แล้วก็อีสานบางพื้นที่ก็เริ่มที่จะมีฝนนะครับ บางพื้นที่ก็จะเริ่ม ทั้งหนาวแล้วก็ทั้งฝนนะครับ เป็นข้อมูลอัปเดตในช่วงเที่ยงวันนี้นะครับ ขอบคุณข้อมูลจาก กรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ข้อมูลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรป แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ